ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อว่าภพ และภรรยาชื่อว่ามาลี ทั้งสองแต่งงานกันมาหลายปี หากแต่มีนิสัยตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิง ภพเป็นชายหนุ่มขยันขันแข็ง ตื่นเช้าทุกวันเพื่อไปทำงานในไร่ ไม่เคยบ่นหรือเกียจคร้าน ส่วนมาลีเป็นหญิงสาวที่รักความสบาย ไม่ชอบทำงานบ้าน ตื่นสาย และมักหาข้ออ้างเพื่อไม่ต้องทำอะไร ภพตื่นแต่เช้าออกไปทำงานในไร่ไถนา ขณะที่มาลีเองยังคงนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม แม้ภพจะกลับมาบ้านก็ยังเห็นบ้านรก อาหารก็ยังไม่ได้ทำ และมาลียังคงนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับข้ออ้างสารพัด ภพจ๋า วันนี้ฉันปวดหัวนิดหน่อยอ่ะ เลยไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลย ภพจ๋า วันนี้อากาศร้อนจัง ฉันเลยขี้เกียจทำกับข้าว ภพจ๋า เสื้อผ้ายังไม่ได้ซักเลย เพราะเมื่อวานฉันเหนื่อยกับการไปเดินตลาด ภพได้แต่ถอนหายใจ แต่เพราะรักภรรยาจึงไม่ได้ว่าอะไรมาก วันหนึ่ง ภพคิดแผนบางอย่างขึ้นมา เขาตัดสินใจว่า หากมาลีไม่ยอมเปลี่ยนนิสัย เขาจะต้องสอนบทเรียนบางอย่างให้เธอรู้จักคุณค่าของความขยัน เช้าวันต่อมา ภพออกไปทำงานตามปกติ แต่คราวนี้เขาไม่กลับบ้านตามเวลาเหมือนเคย ปล่อยให้มาลีอยู่บ้านตามลำพัง โดยไม่ได้เตรียมอาหารหรือน้ำไว้ให้เลย และตอนเช้า มาลีก็ยังไม่รู้สึกอะไร และพอถึงเที่ยง ท้องก็เริ่มร้องเพราะความหิว เธอเดินไปดูในครัว ก็พบว่าไม่มีอาหารเหลืออยู่เลย เอ๊ะ ภพหายไปไหนนะ ทำไมยังไม่กลับมาอีก มาลีเริ่มกระวนกระวาย ตกเย็น ภพก็ยังไม่กลับมา มาลีเริ่มหิวจนทนไม่ไหว จึงจำเป็นต้องลงมือหุงหาข้าวทำกับข้าวเอง แม้จะไม่คล่องนัก แต่ก็ยังพอให้ประทังชีวิตได้ เมื่อภพกลับมาถึงบ้านในตอนค่ำ เขาก็พบว่ามาลีกำลังทำหน้าเศร้ากับจานข้าวที่เธอทำเอง ภพ เจ้าหายไปไหนมาทั้งวัน ข้าหิวจนแทบแย่ ภพยิ้มก่อนจะนั่งลงตรงข้ามกับเธอ ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่า ถ้าข้าไม่อยู่ เจ้าจะลำบากแค่ไหน บ้านต้องได้รับการดูแล อาหารต้องมีคนทำ ถ้าข้าเป็นคนเดียวที่ทำทั้งหมด แล้ววันหนึ่งข้าเกิดป่วยขึ้นมา เจ้าจะทำยังไง มาลีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจ ข้าเข้าใจแล้ว ภพ ข้าจะพยายามขยันขึ้น ข้ารู้แล้วว่าหากไม่มีเจ้า ข้าคงลำบากมากเลย ตั้งแต่นั้นมา มาลีเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม้ว่าจะยังมีขี้เกียจบ้าง แต่เธอก็พยายามทำงานบ้านและช่วยภพในสิ่งที่ทำได้ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ เพราะเธอเข้าใจแล้วว่าการแบ่งเบาภาระกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคู่ชีวิต
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ